สบายดีสบายดีตอนสายๆพี่น้องจ๋าพบพ้อกับบ่าวหมีอีกรอบหนึ่งคือเก่าเนาะหลังจากที่ อ่า ตักบาตรถวายพระข้าวเรียบร้อย กินข้าวเรียบร้อยก็สิ ผูกแขนต่อเพิ่นว่า ผูกแขน ผู้เฒ่าเพิ่นก็กำลังกินข้าวอยู่ หลังจากที่พระเพิ่นกลับเบิดแล้ว เอา ผูกแขนเจ้าของบ้านเนาะ มันเป็นประเพณีทางลาวหรือว่าอีสานเนาะ ที่ผูกคอต่อแขนบายศรีสู่ขวัญจั่งซี้ บ้านเพิ่นก็ยังบ่ทันแล้วดอกนะประตูหน้าต่างยังบ่ทันใส่แต่ว่าขึ้นเอาฤกษ์เอายามซื่อๆเนาะ ขึ้นบ้านแล้วก็ มาเฮ็ดคือเก่า คือผูกแต่พ่อกับแม่บัดลูกชายกับลูกไผ่คือบ่ผูก อันนี้สิเป็นลูกชายเพิ่นเนาะ เพิ่นมีลูกอยู่สองคนลูกสาว แล้วก็ลูกชาย ลูกชายก็อ่าได้เมียแล้ว อันนี้ลูกไผ่เพิ่น หลังจากที่ผูกแขนสู่ขวัญเสร็จเรียบร้อยเขาเจ้ากับเมื่อเบิดแล้วพี่น้องสุดท้ายก็เหลือจะเหลือตั้งแต่เจ้าของเฮือนเนาะนอนเฝ้าเฮือนเขาเจ้าถือว่าขึ้นบ้านใหม่เฮือนใหม่นี่ให้อยู่สามมื้อสามคืนพุ่นเด้บ่ให้ไปใส่เพราะฉะนั้นก็สินอนเฝ้าอยู่นี่ละ
จัดไปทีมงานเสี่ยอินเจ้าพ่อริมโขงสปปลาว
สวัสดีจ้า
สบายดี
เป็นจังไดยายขึ้นเฮือนใหม่ลูกชาย
ก็ดีใจแต่ว่าแหละ
ฮะ ดีใจ
อืมภูมิใจแล้วลูกขึ้นแล้วก็ได้
กว่าสิได้เฮือนหลังนี้ก็จักปีแล้ว
ไหว้จำ
ใครว่าสามสี่ว่าเป็นห้าหกแล้วบอก
หาหาปีเลยไปเฮ็ดงานกันแต่ปีสองปีปีที่สามมันก็มา
กว่าสิแล้วงานพี่น้องเอ้ยก็เตรียมงานอยู่สองมื้อสามมื้อแล้วแล้วก็สบายบัดนี้นะมีแต่เตรียมลงนาเนาะยายรุ่นเพิ่นก็แล้วงานเพิ่นก็ฟ้าวไปตกก้าว่านก้าได้มื้อนี้
เอาเลยไหน
เออ
ไปว่าเพิ่นดูน้ำบ่
ไปว่า
เพิ่นเออสูบน้ำน้องสาหั่นแหละ
ไปทีมงานเสี่ยอินเจ้าพ่อริมโขงสปปลาว
แต่ด้านนอกที่ได้ยินเสียงเพลงก็จะเป็นทีมของอำมาลาของอันสี่สาวประสาทแตกพุ่นน่ะเนาะงานใดงานนั้นพวกนางต้องมีกลิ่นเนาะต้องคึกคืนอันนั้นคือชีวิตของพวกนางพี่น้องเป็นเรื่องปกติบ่ว่ากันเนาะงานผ่านไปก็อืมดีใจแล้วพี่น้องก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่ซันที่อ่าช่วยค่าอาหารบ่าวหมีหรือว่าอ่าค่าขึ้นบ้านใหม่อ้ายหนึ่งพันบาท
เออขอบคุณเด
ขอบ้ใจเด้อ
อพี่ชันเลยที่มาช่วย
ทีมงานเสี่ยอินเจ้าพ่อริมโขงสปปลาว
อันลูกเขาน้อยขึ้นเฮือนพี่ชันนี่ก็ให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่ชันเลย
พอดีคุณแม่ก็ฮักกมาแต่เมื่อวานเนี่ยเนาะเพิ่นอ่าไปรับอยู่วัดป่าพุ่นละ
ไป ไปจำศีลอยู่วัดป่าได้เจ็ด
เอาคุณแม่สิมานอนนำลูกชายอยู่นี่บ่
แต่เออแต่เพิ่งมาวานนี่
สิมานอนนำลูกชายติขึ้นเฮือนใหม่นะแต่ว่าเพิ่นก็อยู่อ่าลูกชายก็สิมานอนนำแล้ววะ
แม่
บ่
จักจักเขาจะออกมาหรือบ่
ก็น่าเห็นอยู่นี่หรือสิเมื่อนอนพุ่นคันลูกลูกคันลูกชายลูกไผ่บ่มานอนนำก็อยู่กันสองเท่าเนาะหลังจากที่ครบสามมื้อก็สงสัยสิได้ย้ายไปอยู่เถียงนาหรือจังใดฮะสิปาเป็นเฮือนห้างอีกบ่
ให้
บ่ปลาแล้วคำมาก็มาตื่นมาก็ลงอยู่พูด
ให้มันซะ เอาลงไปนะแต่กลางเว้นน่ะแล้ว
เฮือนเพิ่นก็ยังบ่ทันแล้วดอกหน้าตรงหน้าต่างก็ยังบ่ทันมีประตูก็บ่ทันมีเพราะฉะนั้นก็
คำมาก็มานอนใกล้ๆนี่แหละบ่ฟ้าปลาเลยนี่
คือสิได้มาเฝ้านั่นล่ะ
ถ้าลูกมาก็
ที่สำคัญเขาเจ้าให้เผาอ่านอนอยู่บ้านสามมื้อเนาะก็สิอยู่แถวบริเวณบ้าน คุณแม่ได้สิมานอนหลังได้บาดนี้ลูกชายมันอยู่นาหลังอยู่บ้านได้ซะ
บ้านกับป้า
อยู่บ้านกับป้า
เมื่อเมื่อแล้วก็เมื่อตัว เออเมื่อก็เมื่อ ป้า
แล้วแต่อารมณ์เพิ่นเนาะบางเทื่อเพิ่นคิดฮอดบ้านเพิ่นก็เมื่อนอนบ้านคืนหนึ่งสองคืน บางเทื่อก็ออกมานอนนาส่วนใหญ่ก็สิต่อไปก็สิมาใช้ชีวิตอยู่นาแหละเป็นปกติ เพราะว่าลูกเต้าก็อยู่ให้อยู่นาเบิดบ่ค่อยมีไผเมื่อบ้านเนาะอีกอย่างก็สิ สิลงนาแล้ว เขาก็ยากเวียกอยู่ไร่อยู่นา ก็สิบ่มีปกติน่ะสิมีอ้ายแหละเพิ่นนอนอยู่บ้านบัดนี้เขาก็มาอยู่เรือนของเขา ยายก็สิบ่มีหมู่ <laughs> นอกจากเมื่อบ้านก็สิเอายายบุญมาเป็นหมู่เนาะ ก็นานๆจังสิได้เมื่อแหละเพราะว่า มีเรือนหลายหลัง ซุมน้องเขาก็อยู่เถียงหลังใหม่
ลูกก็นอนให้นอนนา
คุณยายก็ นอนอยู่นา
อยู่นาเบิด
บางครั้งก็มานอนบ้านแล้วแต่
เมื่อแล้ววันพระวันเจ้าเมื่อเลยวันศีลวันพร เมื่อ
พี่โจเพิ่นถูกเลขถูกหวยมื้อก่อนเพิ่นได้ตั้งแปดหมื่นกว่าบาทพุ่นน่ะ
ป้า คือรวย
เออ เห็นอันว่าเอามาให้คุณยาย อ่าห้าร้อยที่เหลือเลี้ยงหมูกระทะเพิ่นว่า เนาะแต่ว่าก็ยังติดงานมีแต่งานเตรียมงานอยู่ สองสาม มื้อกว่าสิแล้วมื้อนี้งานก็พากันสลบสลายแยกย้ายกัน อ่าไปพักผ่อนเดี๋ยวมื้อใดว่างๆพุ่นแหละเนาะ ก็ขอขอบคุณพี่โจ ขอให้รวยๆปังๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง เพิ่นถูกตรงๆเพิ่นว่าได้ตั้งแปดหมื่นกว่าบาท
เออคือรวยแท้
เลขท้ายเมื่อกี้เห็นนะ
เลขไทยแมน
เออ
เนาะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ซานที่ช่วยค่าอาหารขึ้นบ้าน พี่ชาย ขอให้หายไวเด้อพี่ซัน
เออหายไวเด้อพี่ชันเด้อ
เดี๋ยว มาหาคุณแม่
มาหาแม่เด้อลูกชันเลย ไปมาสะดวกแล้วมาหาแม่แน่
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวบ่มีสิ สิพาไปเบิ่งด้านนอกอ่า แก่งอำมาลาเนาะ พวกนางก็อยู่หน้าบ้านนี่แหละ
โอ้เฮ็ดเลยเด้อ
เจแหล่ก็ยังบ่ทันได้เมื่อ อ่ะแล้วบ่ได้เฮ็ดต่อบ่ได้ใช้ประตูหน้าต่างต่อบ่นี่นะ
ยังอยากไปที่ที่ ช่วงสการ
เออ เออมื้อนี้ก็มีหลายงานพี่น้องทั้งขึ้นบ้านใหม่ทั้งอัน
เรื่องสกาดบ้าน
มีอันส่งสการมีคนตายพ่อเมื่อวานนี่ก็ดีเนาะคนใน
บ้านไง
ในบ้านใหญ่นี่แหละเนาะ จังว่ามีแต่งานกับงานทั้งงาน
แม่แหละไม่ได้บ้าน
ผูกแขนงานเอียง อ่าเศร้าเต้นเศร้ายังเขาเจ้าจนบ่ว่างบ่มีให้เนาะก็เลยอันนี้แหละเนาะงานก็งานของเฮาก็แล้วเรียบร้อยไปแล้วคือสิบ่มีงานอีกแล้วนะพี่น้องบาดนี้พุ่นแหละนอกจากปีต่อไปเพราะว่ามันเข้าสู่หน้าหน้าแล้วเดี๋ยวสิพาออกไปเบิ่งอันสี่สาวประสาทแตกพี่น้องจ๋าขอบคุณพี่ซันหลายๆเด้อสำหรับค่ากับข้าวคุณแม่ไปออกไปเบิ่งลูกหลานเต้นไปเบิ่งหลานเต้นดูอืมเด็กแนวพี่น้องมีแต่เด็กแนวโอ้ยหัวหน้าเด็กน้อยตัวนี้หัวหน้าเด็กน้อย
This is Rise on T, Eugene and Bonnie Valentine.
เต้นเด็กแนวอ่ะเต้นครับเต้น
เจสีสู้น้องทับบ่ได้เลย
สู้ทำสู้สู้สู้เจสีสู้เอ้ยเอ้ยเอ้ยสู้ทำสู้อ้าวพี่น้องนี่แหละลำโพงกันนี่มื้อนี้กับบรรยากาศเป็นใจได้บ่แดดเนาะมืดฟ้ามืดฝนอยู่หลังจากที่แล้วงานเอ้ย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 โอ้ยเต้นให้มันเป็นตะมวนเนี่ยซิมอน
น่ะน่ะบ่มีอารมณ์ร่วมนะ
เออ
นี่ไหมวะ
เอาลองเหยียบตีนนะสู
อะไร
เต้นเดียวสองแยก
โอ้ยไปหาพวงมากิน
This is
แบบเพชรนาคนๆ คือน้องทำบ่
Rise on T, Eugene and Bonnie Valentine.
เฮ็ดหน้าโหด
อายกนาขึ้น
เจอเด็กแนวอำมาลาได้ที่แล้วบ่นะดึงดาวสาวดาวแล้วอ้าว
Please welcome to E F N G on the mix.
อ่ะเต้นเต้น
This is Family Jing Feet Family Monkey.
เออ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  โอ้ยโอ้ยเหยียบตีนมาทำสู่เขาทำ
เป็นนั่นเอง
อาสู่
เต้นท่า อ่ากับหัวยังหน่อยดู ท่าไหนเลย เอาจะได้ท่าไหนตอนกับหัว
ผู้ใดเต้นแจกตีบ
ท่ากันยังได้หัว วานเด้อจะไปเก็บ
เอาสู่
โยนเลยโยนเลย
เออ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  เอาสู่
เมื่อยแล้วจ้ะ
สาเหตุที่พากันเต้นพี่น้อง เห็นเงิน
ลาด
เอาว่านมาได้สิคู่กัน
สิบ่ได้ขี่เครื่องบ่ อาจารย์ไปตามพ่อแต่งงาน
เอาสู่ ให้เต้นถึกใจได้เอา
เด้น่ะ
แม่นบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูเมื่อยเลยยังมาถึงใจอยู่ ได้แล้วขออย่าดมนะ ขออย่าดมนะ
หายาดม เอาสู่เขาทำสู่เขา
ได้บ่ได้งานนี้
ทำสู่เต้สีทำ ทำสู่เต้สีไหมทำ สู่เต้สีตรงเนี้ย
เนี่ย มารับเงินบาท
เอา เอาบ่าวแป๊บ เอาสู่
เอาในทอง
เอ้ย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  เอาเต้น เจ๊สีจะเป็นลมแล้วท่าน เอาเจ๊ เอามีแห้งเต้นแล้วบอก ทีมมดยาดม เอาสู่เอ้ยเจแลเต้นสู่เขาสู่เขา เออ เมื่อยสู่ เอาเจแล เอาเต้นเดี๋ยวมาเต้น
โอ้ยมันเห็นเมื่อไหร่ได้เต้น อยากให้เขาทำหน่อยนี่นะ
เอามาเถอะแม่วัน มาเถอะแม่ เอาสู่
Welcome to Supflix Remix.
มาเด้อเพื่อนเรื่องของเจ้าเด้อ มาเด้นะหันหลังมาเด้อ หัวหน้าเต้นนะแม่ ไม่ค่อยบ่ มาบ่ เอาบ่มาบ่ได้บ่
เอาสู่ อย่าบังวันไปนะพี่ เอาสู่บ้านเด็กคือบ่พากันเมื่อย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ระวังถึกตีนเจสีนะทอม เออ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  พี่น้อง บ่ว่างานใดพวกนางก็ม่วนตลอดเนาะ ชีวิตพวกนางบ่เคยเศร้า เอาย้ายเถ่าขึ้นนั่งเซเว่อยู่เหรอ ไปตาสิรอดอยู่บ่
บ่ได้ตีบกับบ่เต้นแล้วเนาะ เอ้าบ่ได้เงินกับบ่เต้นแล้วว่ะ ไอ้เจ้าบ้านน่ะอย่าให้นางเต้นแห้งแล้วนะ
เอาเต้น หลังจากที่บ่มีแฮงเต้นนางก็มีแฮง
มันจะออกกับบัดนี้แล้ว นางว่านักกีบอกลายมือแล้ว
พี่น้องจ้ามาดีบ่มีกันสิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้พอกันคลิปหน้าไปแล้วพี่น้องสบายดี
ว่าโอ๊ย